สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ไข่ปลาเรียวเซียวหรือไข่ปลาริวกิวนะแล้วก็กุ้งค่ะ แล้วก็กุ้งดอง แล้วก็มีปูม้าค่ะ กระเทียมโทนดองของเขาเองต้นหอมช่วงมักต้นหอมก็กินแต่ต้นหอม เป็นยำนะคะ ยำตำก็ได้ เป็นน้ำยำค่ะ ข้างในเนี่ยเป็นมะม่วงอะค่ะกุ้งหาหมองกินก่อนใช้ทั้งหมักนาวค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมสตอไม่หอดสีขาวผักปลอดสารพิษหว่านเมล็ดพันธุ์ใส่อันหดน้ำแค่นั้นนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกกุ้งดองซีอิ๊วดองเหมือนหัวก็แซ่บแซ่บไปอีกแบบค่ะ อากาศเริ่มเย็นใส่ปีใหม่ค่ะ เผื่อใครมาดูคลิปย้อนหลังเนาะค่ะ ถ่ายคลิปนี้ช่วงปลายเดือนเมษานะคะ เออเมษามานะ <laughs> ยังก่อนธันวาค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ <laughs> หัวเจะขวาง โอ้ยผีบะไข่ปลาเรียวจุ่มไข่ปลาเรียวเซี่ยว ใส่แกงส้มก็แซ่บใส่ยำก็อร่อยค่ะ ปูมาจ้ะผักงามงามแปะสะปะคอสิพัดสตอกินอีกวะแซ่บใส่กุ้ง อันที่สายตามองๆเนี่ยค่ะ มองบ้านเจ้าของ บ้านพัก มันหก ของหลายหลาย จักมันจะใส่เป็นคนมักซื้อเลย ถ้วยจานซื้อเอาว่าสั่นอยู่คนเดียวซื้อแต่ถ้วยกับจานเป็นบ้า เป็นคนมักแบบว่า ชอบซื้อ ถ้วยจาน ซื้อเท่าละสองสามใบเองสินะ ซื้อเก็บไว้อะนะ อันไหนสวยก็ซื้อนะ สุดท้ายก็ใส่แต่จานเดิมนี่แหละ อันนี้มีจานเดียวด้วยเนี่ย จานกระเบื้องเนี่ย จานกระเบื้องตัวนี้มีแต่จานเดียว นอกนั้นแตกหมด มีคนถามเหมือนกันว่าซื้อที่ไหนจำไม่ได้ค่ะ อันนี้นะ คิดว่าซื้ออยู่อุดรเออหนองคาย เมกะโฮมมั้ง มีใครแนะนำได้ไหมคะว่าซื้อที่ไหนบ้าง อยากไปซื้อไหมคือกันนะ มีอันเดียว แม่นขอบบินหรอ นี่จะไปพัดต่อเซยไปแล้ว พัดสับ แซ่บปะ ใครจะต่อมาบ่เคย ผัดแบบจังซี่จังเทื่อบัดผัดกินเอาแบบ อร่อยอ่ะ <laughs> อือ มีแต่กินก็แบบนี้นั่นบ่ กินกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ย มื้อนั้นก็เลยลองไปผัด พอผัดแล้ว อร่อยอีหลีอะ มันบ่เหม็น มันเป็นมันๆ สดเอาสดเอา บ่ขมพร้อม เสร็จกุ้ง สิผัดไปอยู่ เอาลงหมดละอันไหนที่มันเหลือนี่เนี่ย กินแบบประหยัด อันนี้ก็ใส่ได้เด้ เออ ประหยัดหมายถึงว่า บ่ได้ขี้ถี่หยังหรอกค่ะ เอาในตู้เย็นนี่แหละมันแม่นว่า โอ้ยดูสิประหยัดแล้วเนี่ยนะ ไม่ใช่ <coughs> เอาที่เรามีมาเฮ็ดกิน เต็ม หมูสามชั้นก็ใส่ได้เนาะ มะเขือเทศถูกแล้ว กิโลละสิบบาท มะเขือเทศใหญ่ ถุงบักใหญ่บักโตสิบบาท กระเทียมโทนดองค่ะ กินแซ่บแบบนัวๆ ไข่ปลาริวกิวเนี่ย มันแตกนะ ปอแปะปอแปะปอแปะ แบบว่าซื้อมาแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ ไม่ได้ทำกินซากกระเถื่อ แล้วทีนี้ ก็เลยละลายมันปล่อยให้มันละลายเอง ที่แรกลืมคน มันไปนอนขอนก้น น้ำขาวหมด บัดนี้ พอบอกคนมัน ตุบตุบตุบ เกือบบ่ได้ ก็เลยเหลือ น้อยหนึ่ง พอดีละ เอาไปใส่ผัดสตอก็ได้อยู่ มันแซ่บแล้ว เลือกไว้ ตั้งใจว่ากินหมด เสียไปไว้ใส่ผัดสตอ สิไปล้าง ยอมรับสารภาพ บ่ได้ขี้ถี่ แต่อาจสิ <laughs> นิดนึง ก็บ่ล่ะ เธอ นี่นี่มีผู้ใดเป็นหมอดูปะ ดูดวงให้ฉันแน่นะ เบิ่งหน้าแล้วดูปึ๊บโลด ฉันเป็นตาได้ผัวปะ นี่ฉันสิอยู่จั่งซี้ตลอดไป ฉันถึงรู้ซื่อๆนี่ล่ะ ว่าสิได้บ่ผัวนี่ บ่ได้ก็บ่ตายเด้เนาะผัว คืออย่างหัว เจ้าของ เอาไปใส่ไปใส่ ผัด อุ้ย เฮ้อเฮ้อ มันเฮ็ดแซ่บ ช่วงว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บ เคยเป็นไหมคะ แบบว่าเราทำอะไรก็ช่าง แล้วทำเราทำอร่อย แล้วอยากจะทำอีก เพราะว่ารู้ว่าฝีมือเจ้าของแซ่บ อะไรอย่างนี้แหม เออ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ